สวัสดีนะครับ คลิปนี้ก็จะมาคุยนะครับคำถามจากคนไข้ว่า ทำไม คนเป็นเบาหวานต้องตรวจฉี่ด้วยนะครับ แค่ตรวจเลือดไม่พอเหรอนะครับคำตอบก็คือว่าการตรวจฉี่เนี่ย เพื่อดูว่ามีโรคไตจากเบาหวานหรือยัง นะครับอ่ะอันนี้ถ้าตอบแบบสั้นๆ ตอบกันเท่านี้แหละครับ แต่ผมจะมาดูข้อมูล จะพาไปดูข้อมูลเชิงลึกนะครับเป็นที่เป็นตัวเลขแบบชัดๆละเอียดละเอียด นะครับผม ก็คือว่าอย่างแรกเลยครับโรคไตจากเบาหวานหรือ diabetic nephropathy ย่อๆว่า ดี เอ็น นะครับเป็นภาวะแทรกซ้อนที่สำคัญนะครับ และเป็นสาเหตุหลักของการเกิด โรคไตวายระยะสุดท้าย นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้บางคนบอกว่ากินยาเยอะแล้วกลัวเป็นโรคไตโรคไตโอ้ยไม่เท่าไหร่หรอกนะครับผม เบาหวานเนี่ยนะครับผมทำให้เป็นโรคไตวายได้เยอะกว่าอีกนะครับ ทีนี้นะครับมันมีตัวเลขว่าคนไข้เป็นเบาที่เป็นเบาหวานชนิดที่สองเนี่ยประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มีโอกาสเกิดโรคไตจากเบาหวาน นะครับโดยจะเกิดขึ้น เมื่อเป็นโรคเบาหวานไปสัก ห้าถึงสิบ ปีแล้วนะครับ ทีนี้นะครับผม เวลาที่เราเริ่มเป็นโรคเบาหวานจากโรคไตเนี่ยนะครับถ้าเอาฉี่ไปตรวจเนี่ยก็จะพบว่ามีการรั่วของโปรตีนชนิดที่ชื่อว่าอัลบูมินนะครับในปัสสาวะนะครับประมาณ สามสิบถึงสองร้อยเก้าสิบเก้า มิลลิกรัมต่อวันนะครับไอ้รั่วออกมา สามสิบถึงสองร้อยเก้าสิบเก้า มิลลิกรัมต่อวันเนี่ยอันนี้จะเรียกว่า microalbuminuria นะครับแล้วจาก microalbuminuria เนี่ยนะครับผม ประมาณร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ เหมือนกัน นะครับผมอีก ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็จะดำเนินโรคไปสู่ระยะ overt nephropathy นะครับ overt nephropathy คืออะไรนะครับก็คือว่าเมื่อกี้มัน สามสิบถึงสองร้อยเก้าสิบเก้า ใช่ไหมครับถ้ามากกว่าสามร้อยขึ้นไปนะครับก็คือมีโปรตีนรั่ว มากกว่าสามร้อยมิลลิกรัมต่อวันขึ้นไปเราจะเรียกว่า overt nephropathy นะครับภายในระยะเวลาสิบปีนะครับผม คือจะเป็น overt nephropathy เนี่ยภายในเวลา สิบถึงสิบห้า ปีครับอ่าโอเค และหลังจากนั้นนะครับก็จะคนไข้ก็จะกลายเป็นอะไรครับพอโปรตีนรั่วมากๆแสดงว่าไตมันแย่มากๆใช่ไหมครับก็จะกลายเป็นไตวายระยะสุดท้ายภายใน ห้าถึงสิบ ปีนะครับพอเป็นไตวายก็ต้องล้างไตใช่ไหมครับชีวิตก็เฮงซวยเพราะฉะนั้นนะครับที่ตรวจเบาหวานนะครับก็เนี่ยครับปัจจุบันนิยมตรวจคัดกรองภาวะไมโครอัลบูมินูเรีย ในผู้ป่วยโรคเบาหวานเพื่อวินิจฉัยโรคไตจากเบาหวานตั้งแต่ระยะเริ่มต้นนะครับก็ตรวจเจอโรคไตเอาง่ายๆคือตรวจฉี่ให้มันเจอโรคไตจากเบาหวานตั้งแต่ระยะแรกๆนะครับจะได้รักษากันทันนะครับคำตอบก็มี ประมาณนี้นั่นเองนะครับผมคลิปนี้คุยกันสั้นๆนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ